ชัยโยชัยโยชัยโยจะร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ชมปีเก่าแล้วเราเริ่มใจถึงวันปีใหม่เราต้องชัยโย ชัยโยชัยโยชัยโย
ครับในโอกาสวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับผมพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬขอน้อมนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านผู้มีเกียรติเคารพนับถือได้เป็นอานิสงส์เป็นผลบุญเป็นปัจจัยดลบันดาลประทานพรให้พ่อแม่พี่น้องนาประสงค์นิกรทั้งสิ้นทั้งชาวไทยนะทุกท่านตลอดทั้งครอบครัวได้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้สำเร็จสมความปรารถนาที่สำคัญที่สุดขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจและสติปัญญาในการร่วมกันสร้างวินัยสร้างความเข้มแข็งของแผ่นดินไทยเพื่อให้ประเทศไทยของเรานั้นได้มีความสงบสงบสุขร่มเย็นและมีความเจริญวัฒนาถาวรตลอดไป
ครับเนื่องใน ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้ ผมนายเทวัญ สันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ ขอส่งความปรารถนาดีไปยังพ่อแม่ พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดบึงกาฬ และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดประทานพร ปกปักรักษา อภิบาล คุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬทุกท่าน ขอให้มีความสุข ความเจริญ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดมุ่งหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นี้ขอบคุณครับ
กับผมนายธวัชชัย รักนามรองผู้ว่าการจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็มีโอกาสปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับก็ จังหวัดบึงกาฬนะครับโดย ท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับภาคส่วนราชการต่างๆนะครับก็ได้ มีความรักความปรารถนาดีถึงพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ได้มี หลายอย่างนะครับที่ เกิดขึ้นในช่วงปีที่ผ่านมาสากลางหลังใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยถนนก็ กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับก็โอกาส ในวันสำคัญที่จะถึงนี้นะครับกับผมก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกบุญบารมีบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในบึงกาฬหลวงพ่อพระใหญ่ พระอริยสงฆ์ทั้งหลายที่เรานับถือนะครับได้โปรดอำนวยพร ให้พี่น้องทั้งหลายนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกประการมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวบึงกาฬที่รักทุกท่าน ผมพันเอกวิชัยมารศรี รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบึงกาฬนะครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถึงนี้นะครับก็ขอ อวยพรอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลกรวมทั้งพระบารมีอันแผ่ไพศาลแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจงโปรดดลบันดาลพระราชทานพร ให้ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนชาวบึงกาฬรวมทั้งข้าราชการทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาและช่วยกัน พัฒนาบึงกาฬของเราให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จ ในสิ่งที่ ต้องการหรือปรารถนาทุกประการในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ถึงนี้ครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดบึงกาฬโดยนายอารัตน์เมืองจรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับขออวยพร ให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงดลบันดาลให้พี่น้องชาวบึงกาฬ จงพบแต่ความสุขความเจริญคิดอะไรขอให้สมความปรารถนาและขอให้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปครับ ขอบคุณมากครับ
ดิฉันศรีวรรณาจันจิตเพชรพัฒนาการจังหวัดบึงกาฬในนามของข้าราชการสำนักงานพระนามชนกรมการพัฒนาชุมชน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ดิฉันซึ่งเป็นผู้แทนของ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกท่านใคร่ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของจังหวัดบึงกาฬซึ่งประกอบด้วยหลวงพ่อพระใหญ่ เจ้าแม่สองนางและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ได้โปรดอำนวยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องชาวบึงกาฬซึ่งเป็นที่เคารพ ซึ่งพวกดิฉันได้ทำงานใกล้ชิดกับพวกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็ปราศจากทุกข์ปราศจากโรคปราศจากภัยแล้วก็ปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงตลอดปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ กับผมนายยอดรักปอนอ่อน ประมงจังหวัดบึงกาฬ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงบันดาลให้ท่าน ประสบแต่ความสุขเกษมสำราญ และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สำหรับชาวบึงกาฬครับ
ครับ สวัสดีครับผมทวีศักดิ์มหารัตนวงศ์เกษตรและสหกรณ์จังหวัด เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ในโอกาสนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยโปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวบึงกาฬได้จงประสบความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมมุ่งมา่ปรารถนาสมพรทุกประการเทอญ
ดิฉันวิชิตาเลิศพุทธิพงศ์พร คลังจังหวัดบึงกาฬด้วยเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะมาถึงนี้นะคะ ดิฉันก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดบึงกาฬ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็ขอให้มีสุขภาพกาย สุขภาพใจ ที่เข้มแข็ง แล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และตลอดไปนะคะ
ในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจตุรพิธพรชัย และสัมฤทธิ์ผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ กับผม นายสุรชัยสินประกอบ พลังงานจังหวัดบึงกาฬ
ดิฉันนางสุจิตราพินดวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์บึงกาฬค่ะเนื่องในโอกาสขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบึงกาฬนะคะมีสติค่ะแล้วก็ได้พบแต่สิ่งที่ดีงามนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเลยค่ะ
ก็เนื่องในโอกาสนะคะเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็ขอในนามสำนักงานขนส่งจังหวัดบึงกาฬนะคะ ขออวยพรให้พี่น้องประชาชนชาวบึงกาฬ และก็ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเดินทางด้วยความปลอดภัย และก็มีความสุขในการเดินทางค่ะ ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ในการเดินทางที่ปลอดภัยนั้น ขอให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมความพร้อมของตัวรถ และก็เตรียมความพร้อมตัวท่านเองในการเดินทาง เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในโอกาสที่ใกล้วาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระผมในนามตัวแทนของเจ้าที่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬให้ความเคารพนับถือ หลวงพ่อพระใหญ่บารมีของเกจิอาจารย์หลวงปู่ทองพูนสิริกาโม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือ ได้กรุณาโปรดดลบันดาลปกปักคุ้มครองรักษาพี่น้องประชาชนให้มีความสุขกายสบายใจเดินทางแห่งหนตำบลใดก็ขอให้มีความปลอดภัยแคล้วคลาดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตสมบูรณ์มีความเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการขอกราบขอบพระคุณครับ
ปวงชนร่าเริงเฉลิมปีใหม่ชาติไทย